สภาผู้ปกครองอยากจะฝากกับท่านผู้ปกครองทั้งหลาย ฝากคุณครู ฝากโรงเรียนด้วยว่า ท่านอย่าห่วงนะครับ ถ้า ทางสพฐออนไลน์อยู่ แต่เป็นการออนไลน์ที่ผมว่า มันพัฒนาขึ้น มันดีขึ้น ทำให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะสามารถดูแลเขาได้ดีขึ้น ก็พัฒนาตัวท่านด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นครับ ผมต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติกับสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ในการที่เสียสละเวลามาพบกับ คุณครูผู้ปกครองทั่วประเทศ
อยากเห็นสภาครู และ ผู้ปกครองแห่งประเทศไทย ได้ลุกขึ้นมาเป็นแกนนำและขับเคลื่อนในวันนี้ผมจึงมีความรู้สึกยินดีในฐานะ ผู้กำกับดูแลสพฐ ต้องขอขอบคุณ และก็ขอเป็นกำลังใจและขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะรับฟังหรือร่วมมือกับท่านในการขับเคลื่อนการศึกษาของชาติต่อไป
ขอขอบคุณทางสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ที่ให้โอกาสได้มารับรางวัลนายกสมาคมดีเด่นในครั้งนี้ เนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสมาคมและเครือข่ายผู้ปกครองและคณาจารย์ครูผู้บริหารของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเนี่ยได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนนะครับของโรงเรียน เช่น จัดตั้งกองทุนการศึกษาของนักเรียน
ครับก็เป็นเกียรติประวัติครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับ ก็ด้วยว่าการตอบแทนพระคุณของ โรงเรียนแล้วก็ท้องถิ่นนะครับด้วยจิตอาสาที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัย
ต้องขอขอบคุณสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้มอบโล่คุณครูดีเด่นให้กับพวกเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็เป็นเกียรติให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรียังมีคุณครูที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีที่ทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ของนักเรียนนะครับแล้วก็พัฒนาวงการการศึกษาของไทยให้เจริญก้าวหน้านะครับ
ในนามของอนุกรรมการบริหารสภานะครับฝ่าย เลขาธิการนะครับ ซึ่งได้รับนะครับโล่เชิดชูเกียรติจากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยนะครับในฐานะครูดีเด่นของสภานะครับซึ่งผมได้ทำงานของสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยนะครับสร้างครูสร้างคนและก็ พัฒนาบุคลากรทางการศึกษานะครับให้ มีคุณภาพที่ดี
ในช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งที่สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยได้เห็นความสำคัญของ ความแตกต่างระหว่างวัย ดังนั้นเราจึงได้จัดการเสวนาในประเด็นเติมความสุขในช่องว่างนะคะ
ต้องเรียนว่าเมื่อมีประเด็นนี้มาพูดเนี่ยผม คิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งเลย ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง
ผมมองว่าทั้ง4เจนเนี่ยทั้ง4กลุ่มเนี่ย มันย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเกิดมามันสิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนกันความรู้ก็ไม่เหมือนกันนะครับสภาพเหตุการณ์ในโลกก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เขาเข้าใจกันได้เนี่ย ผู้ใหญ่ระดับกลางระดับล่างหรืออะไรก็ต้องมีความเข้าใจดีต่อกันนะครับ รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ พวกเราได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกัน ในประเด็นของ ลูกๆหลานๆนะครับในหัวข้อที่บอกว่าเติมความสุขในช่องว่าง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ดีในครอบครัว จริงๆในประเด็นหัวข้อที่พูดเนี่ย เรา เริ่มจากองค์กรที่เล็กที่สุดของสังคมคือครอบครัว
เป็นวารสารที่ รวบรวมเนื้อหาสาระที่ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียน ที่เราจะพูดในวันนี้ผมขอใช้ keyword สุดท้ายก็คือว่า ไม่ว่าช่องว่างไหนที่จะเติมลงไปที่เป็นความสุขเนี่ย มันจะต้องเติมด้วยคำว่า give and forgive นะครับ คือการให้และการให้อภัยซึ่งกันและกัน
การประชาสัมพันธ์ของงานนี้เนี่ยเป็นไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงเว็บไซต์ของสภา การประชาสัมพันธ์ทางสื่อทีวี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวารสารของสภา ซึ่งในเนื้อหาสาระต่างๆนะคะ สิ่งที่ดำเนินการนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับท่านผู้ปกครอง คุณครูอาจารย์ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าในยุคของโควิดนี้ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเครือข่ายต่างๆ จะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกเราจะติดตามแล้วก็จะมีประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสัมมนาวิชาการและการประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช 2563 ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะพวกเราเต็มใจแล้วก็เห็นความสำคัญในบทบาทของสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยที่มีส่วนในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนระหว่างครูและระหว่างนักเรียนให้มีความเข้าอกเข้าใจและมีการสื่อสารกันผ่านสภาผู้ปกครองและครู กิจกรรมทุกกิจกรรมที่สภาได้ดำเนินการมาเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการให้ความร่วมมือแล้วก็เต็มใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสภา ทุกกิจกรรมแล้วก็ขอประวารณาตนเองว่าเราจะยืนเคียงข้างสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยยืนเคียงข้างครูยืนเคียงข้างนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อความผาสุกและก็เพื่อความรักสมัครสมานอันดีระหว่างผู้ปกครองครูและครอบครัวค่ะขอบพระคุณมากค่ะ